ปาฏิหาริย์พระแม่กวนอิม เรื่องที่หนึ่ง ผมไม่ใช่คนเชื้อสายจีนนะครับ เมื่อก่อนก็ไหว้เจ้าแม่บ้างไม่ได้ไหว้บ้าง คือเจอรูปปั้นในวัดก็ยกมือไหว้ ไม่ได้ระลึกถึงหรือเอาใจใส่ แต่พอเริ่มทำแล้ว ผมก็เหมือนกับหยุดไม่ได้ ทุกวันนี้ทุกอาทิตย์ผมจะต้องไปไหว้ที่รูปปั้นพระแม่ที่วัดเป็นประจำ ผมไปไหว้ที่วัดอินทรวิหารบางขุนพรหมนะครับ ตอนแรกก็ลองขอพรก็สำเร็จ จากนั้นผมก็ปฏิบัติโดยการไม่ทานเนื้อสัตว์ เวลาขอพรหรืออธิษฐานอะไรก็เป็นไปตามที่ประสงค์ ผมไม่เคยเห็นเจ้าแม่ในนิมิตเลยครับ เห็นแต่ในความฝัน คือวันนั้นผมไปทำอะไรที่ไม่ถูกไม่ควรแถวสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่ง ตอนจะนอนมันรู้สึกว่าคืนนี้ต้องเจออะไรแน่ ก็เลยสวดมนต์ไหว้พระ แล้วก็สวดมนต์ของพระแม่กวนอิม กลางคืนก็นอนฝันว่ามีงูตัวใหญ่มาฉกที่ต้นขาผม แบบว่าในฝันผมเจ็บมาก มันปวดไปหมด สักพักก็รู้สึกว่ามีใครมายืนอยู่ที่หัว หันไปดูเป็นเจ้าแม่กวนอิม หน้าเจ้าแม่ยิ้มยิ้ม ผมก็เลยหันกลับมาดูที่ต้นขาที่ถูกงูฉก มันมีอะไรไหลออกมา ความเจ็บปวดมันก็หายไป ตกใจตื่นขึ้นมา จับขาผมก่อนเลยครับ เพราะมันปวดตุ๊บตุ๊บ ตอนนี้ชีวิตผมก็บูชาเจ้าแม่แบบเต็มหัวใจ อาจเป็นเพราะปาฏิหาริย์ที่ผมได้พบ แม้ว่าเหตุการณ์จะดูเหมือนเป็นเรื่องราวธรรมดาในการดำเนินชีวิตประจำวัน แต่จิตผมก็รู้ได้ว่าพระแม่มาโปรดจริงๆ ทั้งสุขภาพของแม่ นิสัยของน้องที่ดีขึ้น มีเพื่อนๆพี่ๆคนไหนได้พบประสบเจอปาฏิหาริย์เจ้าแม่กวนอิมบ้างครับ เรื่องที่สอง ผมเคยเจอแต่พูดไปก็ไม่มีใครเชื่อหรอกครับ เพราะปาฏิหาริย์ที่เจ้าแม่กวนอิมแสดงให้ผมเห็นด้วยตาตัวเองนี้ คือเจ้าแม่กวนอิมปรากฏร่างให้ผมเห็นที่วัดมังกรกมราวาสเยาวราช โดยผมเห็นผู้หญิงแต่งชุดขาวเดินรวดเร็วมาก ผมได้เดินตามท่านไป แล้วท่านก็เดินเข้าไปในศาลเจ้าแม่กวนอิมแล้วหายไป โดยทีแรกผมไม่ทราบว่าที่วัดมีศาลเจ้าแม่กวนอิม เห็นแต่รูปปั้นผู้หญิงปิดทอง ก็มาทราบทีหลังว่านั่นคือรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิม เรื่องที่สาม ท่านเป็นพระโพธิสัตว์ที่ทรงลงมาโปรดมนุษย์บนโลกมาเป็นเวลานานแล้วค่ะ ครอบครัวดิฉันเองก็ได้ประสบพบเจอกับปาฏิหาริย์ของท่านบ่อยครั้ง เหตุการณ์แรกที่ทำให้เราทั้งครอบครัวรู้จักกับท่าน คือเมื่อ 20 กว่าปีก่อน สมัยดิฉันยังเด็ก คืนหนึ่งแม่ดิฉันได้ฝันเห็นหญิงงาม ใส่ชุดสีขาว หน้าตาใจดี ยืนอยู่ตรงหน้า แล้วพูดว่า ฉันคือเจ้าแม่กวนอิม ต่อไปนี้ฉันจะมาคุ้มครอง แต่ด้วยความที่แม่ดิฉันเป็นคนไทยและเรียนโรงเรียนคริสต์มาตลอด รวมทั้งครอบครัวก็เป็นคนไทยแท้ จึงไม่เคยรู้จักเจ้าแม่กวนอิมมาก่อนเลย ด้วยความแปลกใจ แม่ดิฉันจึงนำความฝันไปเล่าให้เจ๊ชาวจีนคนหนึ่งฟัง ด้วยความที่ไม่ได้คิดจริงจังอะไรกับความฝัน เพราะคิดว่าคงไม่มีจริง แม่ดิฉันจึงพูดติดตลกว่า เจ๊เมื่อคืนฉันฝันเห็นเจ้าแม่ประเทศเจ๊ด้วยนะ เห็นบอกว่าชื่อเจ้าแม่กวนอิม พอเจ๊ได้ยินก็ตกใจและตื่นเต้นมาก ต้องบอกก่อนนะคะว่าสมัยดิฉันยังเล็ก เจ้าแม่กวนอิมท่านยังไม่ได้ดังเหมือนในสมัยนี้ และมีผู้คนเฉพาะกลุ่มเท่านั้นที่รู้จักท่าน เจ๊รีบบอกด้วยความดีใจว่าลือโชคดีแล้วนะ เจ้าแม่กวนอิมมีอยู่จริง ท่านเป็นพระโพธิสัตว์ที่คนจีนและไต้หวันนับถือมาก ท่านมาโปรดลือ ท่านมาคอยคุ้มครองลือแล้ว แต่เนื้อวัวที่ลือชอบกินน่ะ ลือต้องเลิกกินเด็ดขาดเลยนะ เพราะคนที่นับถือเจ้าแม่ หรือคนที่เจ้าแม่คุ้มครองเขาห้ามกินเนื้อวัว แต่ตอนนั้นแม่ดิฉันไม่เชื่อ คือสมัยท่านสาวๆ ท่านค่อนข้างเป็นคนสมัยใหม่ในแบบฉบับของคนสมัยนั้น และท่านก็เป็นคนที่ชอบทานเนื้อวัวเป็นชีวิตจิตใจเลยค่ะ ท่านจึงให้เด็กไปซื้อเนื้อวัวตุ๋นของโปรดมาให้ท่าน แล้วท่านก็ทานต่อหน้าเจ๊คนนั้น เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้น เนื้อวัวที่ท่านทานไปคำแรกนั้น ท่านก็มีอาการเหมือนคนที่ปวดตา ราวกับว่าใครกำลังจะควักลูกตาท่านออกไป ท่านเริ่มคลื่นไส้และอาเจียนอย่างหนัก เจ๊จึงรีบให้คนไปหาธูปและบอกให้แม่ดิฉันรีบจุดธูปขอขมาเจ้าแม่กวนอิม ไม่เช่นนั้นแม่ของดิฉันอาจจะทรมานยิ่งกว่านี้ก็ได้ แม่ดิฉันลองทำตามที่เจ๊บอก ทันใดนั้นอาการปวดที่รุนแรงก็กลับมาเป็นปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น และด้วยความโชคดีค่ะ ในยุคนั้นคนนิยมเช่าวิดีโอหนังจีนมาดู ประจวบเหมาะกับทางร้านเพิ่งนำวิดีโอเรื่องใหม่เข้ามา ชื่อเรื่องกำเนิดเจ้าแม่กวนอิม แม่ดิฉันรีบเช่ามาดู จึงได้รู้เรื่องราวความเป็นมาว่าท่านเป็นใคร และทำไมท่านจึงไม่ชอบให้ทานเนื้อ และหลังจากนั้นจนถึงปัจจุบันท่านก็ยังคงมาแสดงปาฏิหาริย์อยู่บ่อยครั้งค่ะ ครอบครัวเรานับถือท่านมาก รวมทั้งตัวดิฉันก็ไม่ทานเนื้อมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว แต่ก็เพิ่งจะฝันเห็นท่านไม่นานค่ะ ดิฉันจึงเชื่อว่าเจ้าแม่กวนอิมท่านมักจะมาโปรดมนุษย์ที่เป็นคนดีมีศีลธรรมเสมอ ไม่ว่าเราจะเป็นคนชาติใดท่านเมตตาเสมอค่ะ เมื่อถึงเวลาอันเหมาะสมแล้วท่านก็จะมาโปรดค่ะ เรื่องที่ 4 ปาฏิหาริย์เกี่ยวกับเจ้าแม่กวนอิมนี้เกิดขึ้นประมาณ 5 ปีมาแล้ว เรื่องมีอยู่ว่าเดิมผมเป็นคนกรุงเทพทำงานแถวสุรวงศ์ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2537 ต่อมาในปีพ.ศ.
2546 ผมได้ย้ายมาทำงานที่โรงงานแห่งหนึ่งในเขตอำเภอบางบาน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และในวันอาทิตย์ซึ่งเป็นวันหยุดประจำสัปดาห์ ผมและครอบครัวจะเดินทางกลับกรุงเทพโดยใช้เส้นทางถนนเสนาสามโคกไปออกบางบัวทองเพื่อไปบ้านที่บางแคและใช้เส้นทางนี้ตลอดมาก็ไม่เกิดเหตุการณ์ปาฏิหาริย์อะไรจนกระทั่งปีพ.ศ. 2551 ในระหว่างที่ผมกำลังขับรถจากกรุงเทพกลับโรงงานที่พระนครศรีอยุธยาเมื่อมาถึงเส้นทางถนนเสนาสามโคกบริเวณสวนอุตสาหกรรมบ้านแผนลูกๆและภรรยาของผมก็คุยกันถึงเจ้าแม่กวนอิมที่มองเห็นข้างทางและบอกให้ผมดูเจ้าแม่กวนอิมองค์นี้สิสวยจังผมก็มองไปทางซ้ายมือก็เห็นเจ้าแม่กวนอิมองค์ยืนสีทองลักษณะสูงใหญ่มากประมาณคร่าวๆจากสายตาน่าจะสูงเท่ากับตึก15ชั้นนับว่าเป็นครั้งแรกที่ผมได้เห็นเจ้าแม่กวนอิมณถนนสายนี้แต่ทุกคนในรถก็ไม่คิดอะไรอีกเลยหลังจากนั้นผมและครอบครัวเมื่อเดินทางจากกรุงเทพกลับโรงงานที่พระนครศรีอยุธยาก็ได้เห็นเจ้าแม่กวนอิมองค์ดังกล่าวอีกครั้งหรือสองครั้ง โดยครั้งสุดท้ายลูกสาวของผมได้ชวนผมและทุกคนในรถเข้าไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมผมก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปและขออนุญาตพนักงานรักษาความปลอดภัยเข้าไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมเมื่อเข้าไปในบริเวณสถานที่ดังกล่าวผมก็เดินหาเจ้าแม่กวนอิมองค์ยืนสีทองลักษณะสูงใหญ่นั้นไม่พบเห็นแต่องค์เจ้าแม่กวนอิมที่ยืนประทับบนหลังมังกรซึ่งทำจากหินอ่อนสีขาวสูงประมาณ2 เมตรครึ่งประดิษฐานในเก๋งจีนกลางสระน้ำที่กว้างใหญ่ เมื่อเดินหาจนทั่วไม่พบจึงเดินไปสอบถามพนักงานรักษาความปลอดภัยว่าองค์เจ้าแม่กวนอิมองค์ยืนสีทองลักษณะสูงใหญ่นั้นอยู่ตรงไหน พนักงานรักษาความปลอดภัยหลายคนก็มองหน้ากันและพนักงานรักษาความปลอดภัยคนหนึ่งก็ตอบว่าที่นี่มีเจ้าแม่กวนอิมองค์เดียวคือองค์ที่ยืนอยู่กลางสระน้ำไม่มีเจ้าแม่กวนอิมองค์อื่นอีกผมยังแย้งไปว่าไม่มีได้อย่างไรเพราะผมและทุกคนในรถก็เห็นกันทุกคนได้มาขออนุญาตไหว้เจ้าแม่กวนอิมองค์ดังกล่าวซึ่งพนักงานรักษาความปลอดภัยหลายคนก็ยังยืนยันว่าถนนเส้นนี้ไม่มีที่ไหนที่มีเจ้าแม่กวนอิมให้กราบไหว้อีกนอกจากที่นี่ที่เดียว เมื่อได้รับการยืนยันดังนั้นผมและครอบครัวก็มองหน้ากันและเข้าไปไหว้องค์เจ้าแม่กวนอิมที่ประทับอยู่ในเก๋งจีนกลางสระน้ำดังกล่าวและทุกวันนี้ผมและครอบครัวเมื่อมีวันว่างจะไปกราบไหว้เจ้าแม่กวนอิมเสมอ
Om Mani Padme Hum. Om Mani Padme, Om Mani Padme Hum. Om Mani Padme, Om Mani Padme Hum. Om Mani.